ทำตามสัญญาคือส่งช้า
ค่ะ
ผู้ผู้ที่ซื้อเราก็จะมีมีปัญหาในเรื่องของการใช้สินค้าตรงนั้นใช่ไหมครับ
ค่ะ ใช่ค่ะใช่
แล้วความเชื่อถือศรัทธาก็จะไม่มี
จะไม่มีอีกต่อไป
ครับซึ่งโอ้โหฟังเราจริงๆแล้วเรามองดูว่าความไม่ซื่อตรงหรือไม่ตรงต่อเวลาเนี่ยมันไม่ค่อยเท่าไหร่
หรือแม้กระทั่งชั่งกิโลอ่า
ครับ
ตาชั่งเนี่ยเราก็แกล้งทำให้มันไม่เที่ยงซะนี่ก็ไม่ซื่อไม่ไม่ซื่อสัตย์แล้วนะคะแทนที่จะขายหนึ่งกิโลกับขายแปดขีดเท่านั้นนะนะคะแต่
เหมือนกงตาช่างเนี่ยนะฮะเนี่ยเอา
โกงตาชั่งนี่เขาเรียกโกงตาชั่ง
ชัดๆเนี่ยนะฮะ
หรือว่าส่งของไปสมมุติส่งมันสำปะหลังนะคะมันสำปะหลังแห้งหรือมันสำปะหลังอัดเม็ดเนี่ยแต่เราเอาอิฐทรายใส่เข้าไปปนส่วนหนึ่งเพื่อให้น้ำหนักมันหนักๆเงี้ยอย่างนั้นก็ถือว่าอย่างนั้นไม่ซื่อตรง
ครับ ครับ อืมอันนี้อาจจะรวมไปถึงเรื่องเรื่องของการใช้สารเคมีมากเกินไปด้วยใช่ไหมครับ
ค่ะ ใช่ค่ะใช่มันเดือดร้อนคนอื่นนะฮะ
ซึ่งอันนี้ก็เป็นเป็น ครับเพราะฉะนั้นในสิ่งที่เรามองว่าความซื่อตรงนั้นมันเป็นสิ่งที่จำเป็น
ค่ะ
นี่ถ้ามองในเรื่องของการคอร์รัปชันนะครับที่เป็นปัญหาใหญ่ของสังคมไทยเนี่ยความซื่อตรงจะช่วยได้ไหมฮะในตัวชี้วัดของอาจารย์ถวิลวดีนะ
ช่วยได้เพราะว่าตราบใดที่เรารู้ตัวอยู่เสมอนะคะเรื่องของโปร่งใส ตรวจสอบได้เรื่องของที่สำคัญคือเรื่องของการมีปทัสถานเนี่ยนะคะก็คือมีศีลธรรมศีลธรรมคุณธรรมจริยธรรมเนี่ยตรงนี้สำคัญมากคือสิ่งที่สวนทางกับการทุจริตนะคะมันเป็นการสวนทางกับการทุจริตเพราะถ้าเรามีศีลธรรมเนี่ยเราคงจะไม่กล้าทำในเรื่องนั้นแน่นอนนะ
ครับ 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 ที่อาจารย์ถวิลวดีพูดว่าปทัสถานนี่มาจากภาษาอังกฤษคำว่า
ค่ะ
norm ใช่ไหมฮะ norm ก็คือ
ค่ะ
normal นั่นเอง
ค่ะ
คือปกติวิสัยของเราจะเป็นยังไง
ค่ะ ค่ะ
บางตำราใช้คำว่าบรรทัดฐาน
ค่ะ
หรือบรรทัดฐานของสังคมนะครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นสังคมไทยก็ต้องมีบรรทัดฐานปทัสถานอันหนึ่งหรือมีบรรทัดฐานที่เหมาะสมของเราอยู่อันหนึ่ง
ค่ะ ค่ะ
สิ่งอันเนี้ยตัวชี้วัดของอาจารย์ถวิลวดีจะชี้ให้เห็น บรรทัดฐานของสังคมไทยไหมครับ
เอ่อ ก็อยากจะให้เป็นอย่างนั้นนะคะเพราะตอนนี้เนี่ยเราเราแสวงหานะคะถ้าถามว่าเอ่อสังคมไทยมีคนไทยที่พึงประสงค์ควรจะมีลักษณะอย่างไรนั้นคิดว่าตรงนี้เป็นส่วนหนึ่งเพราะว่ามันได้มาจากการระดมสมองของคนซึ่งเป็นตัวแทนนะคะหลายหลายจังหวัดมากนะคะนั้นนี่คือสิ่งที่เขาอยากจะเห็นว่าคนไทยควรจะมีความซื่อตรงแบบไหนนั้นถือว่าตรงนี้น่าจะยอมรับได้ในระดับหนึ่ง
คราวนี้เรามาถึงส่วนที่สามคือส่วนของจรรยาบรรณในวิชาชีพนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ซึ่งขณะนี้เนี่ยก็มีหลายคนพูดกันว่าแม้การควบคุมจริยธรรมของทางองค์กรวิชาชีพนั้นเนี่ยยังไม่สามารถทำได้ ในงานวิจัยของอาจารย์ถวิลวดีได้ลงไปถึงตรงนี้ไหมครับ
ค่ะเราลงไปถึงขนาดที่ว่าเอ่อมันเป็นข้อบกพร่องเลยนะคะเพราะว่าสถาบันวิชาชีพเนี้ยไม่ได้เข้มงวดในเรื่องของการบังคับบังคับใช้จรรยาบรรณนะคะที่เขียนมาไว้แต่ว่าไม่ได้บังคับใช้เพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่จะประกอบวิชาชีพต่างๆเหล่านี้ต้องยึดมั่นในจรรยาบรรณวิชาชีพของตัวซึ่งเป็นข้อที่สำคัญมากเพิ่มเติมจากสิบเก้าข้อที่บุคคลอื่นพึงมีแล้วเพราะฉะนั้นเขาจะต้องมีสูงกว่าคนอื่นถึงอีกข้อหนึ่งนะคะในเรื่องจรรยาบรรณซึ่งจะมีรายละเอียดไปแต่ละอาชีพวิชาชีพของเขาเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยถือว่าเป็นสิ่งสำคัญมากแล้วก็สอดคล้องกับสิ่งที่เราพบคือมีความบกพร่องอยู่มากนะคะในในสาขาวิชาชีพต่างๆในเรื่องของการบังคับใช้ตรงนี้
อืม ก็คือ คิดดูง่ายๆก็เหมือนกับว่ากรรมการจริยธรรมหรือผู้ควบคุมกฎทางจริยธรรมจรรยาบรรณของแต่ละวิชาชีพนั้นขาดความซื่อตรงเองใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะเพราะว่า ข้อสิบเก้าของการเป็นสมาชิกองค์กรนะคะคุณสมบัติข้อหนึ่งคือห้ามมิให้ผู้อื่นกระทำผิดเพราะฉะนั้นในเมื่อเป็นกรรมการแล้วก็ต้องทำหน้าที่ตรงนั้นด้วยนะคะ
ครับจริงๆแล้วก็คือเราเราเองเนี่ยจะต้องพยายามค่อยๆสร้าง
ค่ะ
วัฒนธรรมองค์กรของเราให้มีความซื่อตรง เริ่มต้นจากตัวเองสิบสองข้อที่ว่านะครับและเมื่อเราอยู่ในสังคมก็เพิ่มมา
ค่ะ
อีกอีกเจ็ดนะครับสิ่งที่สำคัญก็คือว่า ไม่ยอมให้ผู้ใดทำเช่นนั้นนะครับเห็นแล้วต้องตักเตือนไม่ยอมเรื่องนี้เนี่ยคนไทยเราน้อยถ้าพูดถึงในต่างประเทศนั้นเนี่ยเห็นไม่ได้นะฮะคนไม่เข้าคิวเขาจะมองกันหัวจดเท้าเลยแล้วไม่สามารถจะทำได้แต่บ้านเราเนี่ยเป็น
ค่ะ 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 น่ากลัวมากค่ะบ้านเราถ้าไปตักเตือนเราอาจจะถูกทำร้ายได้อย่างนี้เป็นต้นนะเพราะว่า
ครับ ครับ
หลายคน เคยประสบปัญหาว่าพยายามที่จะห้ามคนอื่นหรือพยายามที่จะชักนำมาในทางที่ดีแล้วไม่ได้รับผลตอบสนองนะนี่คือสิ่งที่เราพบในการเป็นข้อบกพร่องว่า
ครับ
ตัวแบบในตรงนี้ไม่มีแล้วสังคมไม่ได้ยอมรับการทำความดีของบางคนแล้วก็มองว่าคนพวกนี้เป็นคนงุ่มง่ามแล้วก็เป็นคนประเภทพิเศษที่ไม่เหมือนคนอื่นไปอย่างนั้นนะคะ
ครับ ครับ ก็ผมคิดว่าวันวันนี้เนี่ยพวกเราได้รับความรู้จากอาจารย์ถวิลวดีมากนะครับต้องขอขอบคุณอาจารย์ถวิลวดีผู้อำนวยการสำนักวิจัยและพัฒนาสถาบันพระปกเกล้า
ค่ะ ค่ะ
ที่เอาเรื่องของดัชนีชี้วัดความซื่อตรงมาเล่าให้พวกเราฟังนะครับ
ค่ะ
ท่านผู้ชมครับจะเห็นว่าเรื่องของความซื่อตรงของตัวเรานั้นเนี่ยไม่ใช่เรื่องยากนะครับดัชนีชี้วัดสิบเก้าประการที่อาจารย์ถวิลวดีได้ให้ก็คือสิบสองประเด็นของตัวเองและเมื่ออยู่ในสังคมก็ต้องเพิ่มอีกเจ็ดข้อนอกจากนั้นก็เรื่องของจรรยาบรรณในวิชาชีพซึ่งแต่ละองค์กรจะต้องช่วยกันควบคุม ถ้าเราทำ เริ่มต้นจากตัวเราเริ่มจากองค์กรของเราก็จะทำให้คนไทยมีความซื่อตรงได้นะครับวันนี้เวลาของรายการหมดลงแล้วนะครับรายการสร้างชาติโปร่งใสสร้างไทยซื่อตรง จะกลับมาพบกับท่านอีกในเวลาวันและเวลาเดียวกันนี้นะครับวันนี้ผมพลอากาศเอกวีรวิทย์คงศักดิ์ผู้ดำเนินรายการและอาจารย์ถวิลวดีบุรีกุลขอกราบลาเพียงแค่นี้ขอบคุณครับ
สามคุณธรรมนำไทยนำประเทศไปสู่วันพรุ่งนี้ ท่องเอาไว้ในใจทุกนาทีซื่อสัตย์สามัคคี มีวินัย